โรมแบกหน้าขออภัยสหัสวัตโพสต์อัดกองทัพ นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชน กล่าวถึงกรณี นายสหัสวัตคุ้มคง สสชลบุรี พรรคประชาชน โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นดุเดือดต่อกองทัพ กรณีไทยกัมพูชาว่าพรรคได้มีการตักเตือน และคงมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับนายสหัสวัตต่อไป เรื่องนี้เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ต้องขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ซึ่งนายสหัสวัตได้แสดงสปิริตแล้ว เราไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แต่เข้าใจว่านายสหัสวัตมีความคิดของตนเอง พยายามใช้พื้นที่ส่วนตัวอย่าง Facebook แสดงความเห็น แต่คิดว่าคงมีคนทักไปหลังจากโพสต์แล้ว ซึ่งเป็นไปตามรายละเอียดหลังจากปรากฏเป็นข่าวว่าพรรคได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้างแล้ว เมื่อถามว่าจุดยืนของพรรคประชาชนยังคงสนับสนุนให้กองทัพทำงานในขณะนี้ใช่หรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่า วันนี้ในช่วงที่มีการปะทะกันโดยใช้อาวุธ เราต้องมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ต้องสนับสนุนกันและกัน เหมือนกับที่หลายคนถามจุดยืนของเราต่อกองทัพเป็นอย่างไร ซึ่งในการปกป้องประเทศชาติ เราต้องสนับสนุน แต่เราไม่เคยสนับสนุนให้กองทัพมายึดครองประเทศ ดังนั้นใครก็ตามที่ฉวยจังหวะนี้ในการบอกกับกองทัพว่า นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องมีหัวหน้าคณะรัฐประหาร หรือยุครัฐประหารดีกว่า ตนต้องบอกว่าขอประทานโทษ เพราะคนที่เรียกร้องให้กองทัพทำรัฐประหาร การเรียกร้องให้ทหารปกครองประเทศ ถือเป็นการเรียกร้องให้ทหารทำผิดวินัย ละเมิดกฎหมาย เพราะทหารในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศยามศึกสงคราม ตนคิดว่าเราไม่ควรไปเรียกร้องเขาให้ละเมิดกฎหมาย เขาควรปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็นเหมือนกับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก จุดยืนของพรรคประชาชนไม่เคยเปลี่ยน อะไรที่ถูกต้องที่ดี เราก็ว่าดี อะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงก็ต้องดำเนินการ ยกตัวอย่าง แม้วันนี้พรรคประชาชนจะสนับสนุนให้กองทัพปกป้องประชาชน แต่ปัญหาอื่น ๆ เช่น การขึ้นศาลทหาร ซึ่งหลายครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรม เราก็ต้องเรียกอย่าง อย่าเอาทุกเรื่องมารวมกัน แต่ต้องมองเป็นกรณีไป ใช้เหตุใช้ผล ไม่มีอะไรดี100%หรือแย่100%นายรังสิมันต์กล่าว